ตอนนี้นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ผ่าน สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ กำลังจะผ่านจุดบริเวณสร้างอุโมงค์นะครับ สะพานให้ตัวได้เลยนะครับ น้ำหนักของขบวนรถนะครับ ต้องชะลอเลยฮะขบวน เมื่อกี้นี้สพลอาจจะไม่เห็นนะฮะว่าตรงนี้มีการเจาะอุโมงค์นะครับ นี่ฮะต้องเบาขบวนเลยฮะ อุโมงค์เพิ่งเจาะวันนี้นะครับ ก็ทำให้ พนักงานขับรถอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่ามีอุโมงค์เจาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการเอาไม้หมอนมารอง นะครับ แล้วก็ให้เพื่อให้รถไฟผ่านไปได้ชั่วคราวก่อนนะครับ